กรดไหลย้อน ดูแลมาแล้วหลายวิธีไม่ดีขึ้นนะคะ หรือจะเป็นอาการเจ็บกระเพาะ แสบกระเพาะ จุกนะคะ หายใจไม่อิ่ม หายใจแล้วเหนื่อยนะคะ ดูแลมาแล้วหลายวิธีไม่ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยววันนี้ใบไผ่จะแนะนำสารสกัดเฉพาะทางนะคะ ที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะ เข้าไปดูแลฟื้นฟูตรงจุดเลยนะคะสำหรับพี่น้องสปป.ลาวนะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ ชื่อว่า ยู คิว Max นะคะ ตัวนี้นะคะได้รับนวัตกรรมนะที่สามารถเข้าไปดูแลนะคะ เกี่ยวกับกระเพาะของเราได้โดยตรงเลยนะคะหนึ่งเลยเราจะรักษาแผลในกระเพาะแผลในกระเพาะเนี่ยต้องใช้เวลาเวลาในการรักษาอยู่ประมาณสองเดือนขึ้นไปนะคะสองจะต้องยับยั้งเชื้อ H. pylori นะคะ เชื้อตัวนี้เกิดจากการทานอาหารอุ่นซ้ำคุณพี่ทานอาหารอุ่นซ้ำไหมเช่นเหลือวันนี้นะคะ ไปอุ่นซ้ำทานตอนเช้า แนะนำให้หลีกเลี่ยงนะคะสามเลยนะคะ จะช่วยเรื่องของการกระชับหูรูดนะคะทำให้หูรูดเนี่ยปิดสนิทนะกรดจะไม่กระชอกออกไปอาการแสบร้อนจะลดลงนะคะ แล้วก็สี่เลยนะคะ จะช่วยเรื่องของอ่าขับลมตดเลอให้กับเรานะคะห้าดูแลเรื่องสมดุลลำไส้นะคะลำไส้ของเราเนี่ยจะกลับมาขับถ่ายได้เป็นปกตินะคะ แล้วก็หกข้อสุดท้ายเลยคือการดูแลตับสำหรับท่านใดที่หายใจไม่สุดหายใจไม่อิ่มอะค่ะเกิดจากตับทำงานหนักนะคะ ตัวนี้สามารถเข้าไปฟื้นฟูตับได้โดยตรงเลย แนะนำนะคะ ทานวันละหนึ่งเม็ดนะสำหรับคนที่อ่ามีอาการยังไม่ถึงขั้นหายใจไม่อิ่ม ถ้าใครหายใจแล้วเหนื่อยหายใจไม่อิ่มใบไผ่จะแนะนำให้ทานสองเม็ดนะคะ นอกนั้นนอกจากอาการนี้แล้วทานแค่วันละเม็ดก็เอาอยู่แล้วตื่นนอนมาทานเลยนะคะสำหรับท่านใดที่สั่งซื้อนะคะ สามารถทักมาในข้อความได้เลยค่ะ จะมีเจ้าหน้าที่เฉพาะทางนะคะ คอยให้คำปรึกษาอยู่ค่ะ